หวัดดีค่ะ มาทำทาฮินีหรือครีมงากับ Meesook นะคะ ส่วนผสมแค่สามอย่างเองค่ะ ไปทำกันค่ะ เริ่มแรกเราก็เอางาไปคั่วให้เขามีกลิ่นหอมก่อนนะคะ งาเขามีแคลเซียม เราก็เอางามาทำให้เขากินง่ายขึ้นค่ะ พอเราคั่วงาจนหอมและสุกแล้วนะคะ เราก็รออีกสักแป๊บนึงนะคะ ให้เขาเย็น แล้วเราก็เอามาบดให้เขาละเอียดนะคะ พองาเขาเริ่มละเอียดแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำมันมะกอกสามช้อนโต๊ะไปก่อนนะคะ แล้วก็บดให้ละเอียดอีกค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกอีกสี่ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ปั้นอีกรอบค่ะ เนื้อเขาจะได้นิ่มละมุนเป็นครีมอร่อยค่ะ เริ่มละเอียดแล้วนะคะ ก็เพิ่มดอกเกลือเพิ่มความอร่อยอีกนิดค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่า Meesook อยากให้มันละเอียดเป็นครีมเลย Meesook พาไปปั้นกับเครื่องปั้นอีกนิดค่ะ แล้วเราก็เอาไปใส่ขวดใส่ตู้เย็นนะคะ พอใส่ตู้เย็นแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นครีมอร่อยมากเลยค่ะ
ทาฮินีหรือครีมงาสามารถเอามากินกับอะไรได้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าทาขนมปังทำน้ำสลัด หรือว่าจะทำเป็นซอสจิ้มนะคะ เดี๋ยวใครเอาไปทำเป็นอะไรก็เอามาแชร์ เอามาเขียนเล่าให้ Meesook ฟังบ้างนะคะ แล้วก็คลิปหน้า Meesook จะเอาทาฮินีไปทำอะไรก็รับชมและติดตามได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตาม Meesook thank you very much ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย